ลูกคนไหนที่อยากจะเข้ากลุ่มกับแม่นะคะ เข้ากลุ่มไลน์นะคะ เข้ากลุ่มห้องสีเขียว ก็มาบันทึกเบอร์นะคะ บันทึกเบอร์ที่ ห้อง YouTube นี่แหละ เรียกว่าห้องแดงบ้านแดงนะคะ เบอร์ที่แม่ให้ลูกเข้ากลุ่มก็คือ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า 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 เป็นเบอร์ไลน์ของแม่ที่พาลูกปฏิบัตินะคะ ในกลุ่มน้ำใจให้กันเสมอ เป็นกลุ่มแชทนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจก็บันทึกเบอร์นี้เข้ามานะคะ แม่ก็เอาไว้ท้ายคลิปทุกคลิปเลยเพื่อให้ลูกได้เข้ามาฝึก เราอยู่ต่างคนต่างอยู่ไกลกันอยู่คนละภูมิภาค อยู่คนละซีกโลก มันอยู่คนละ ประเทศนะคะ แต่เรามาฝึกหัดขัดเกลาที่ใช้โซเชียลใช้แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ ไม่ได้ทำซูม แต่ว่าใช้เป็นกลุ่มไลน์ให้กดเข้ามามีแต่ชื่อมีแต่โปรไฟล์ของลูก แต่มีเสียงคำสอนนะคะ มีคำสอนมีคำพาปฏิบัติของแม่ ไปถึงลูกได้เลยนะคะ รวมถึงคำสอนของอาจารย์โกเอนกาที่เราได้ฝึกหัดขัดเกลาแล้วแม่ก็นะ นำคำสอนของครูบาอาจารย์ได้มาให้ลูกได้ฟังด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะเข้าคอร์ส ที่ เต็มรูปแบบนะคะ คอร์สเต็มรูปแบบแบบก็คือเริ่มที่สิบวันนะคะ นะในประเทศในประเทศไทยเนี่ยจะมีศูนย์ของอาจารย์โกเอนกา สิบ สิบเอ็ดศูนย์นะคะ ศูนย์แรกนี่คือศูนย์ธรรมกำราปราจีนนะคะ ศูนย์ที่สองเนี่ยศูนย์ ธรรมอาภาพิษณุโลกนะคะ และศูนย์ที่สามนี่ น่าจะเป็น ศูนย์ธรรมกาญจนา กาญจนบุรีหรือเปล่า ศูนย์ที่ขอนแก่นธรรม ปุเนติ ศูนย์ที่อุดร ถ้าไม่จำชื่อไม่ผิดนะ จะมีที่อุดรที่ขอนแก่นที่ปราจีน ตอนนี้อุบลก็เป็นศูนย์ใหม่นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ที่อุบล อุบลราชธานี ที่ศูนย์รังสิมาที่ปทุมนะลูกนะ กรุงเทพ กรุงเทพก็ศูนย์ธรรมธานี เป็นศูนย์ใหญ่นะคะ เป็นที่เป็นศูนย์บริหาร บริหารจัดการ ภาคเหนือก็มีลำพูนนะคะ ที่ศรีมันตะธรรมศรีมันตะจังหวัดลำพูน จังหวัดพิษณุโลกธรรมอาภา ที่เขาใหญ่ก็รู้สึกจะเป็น ที่เขาใหญ่นะคะ นครราชสีมา นครศรีธรรมราชศูนย์โปลโนนะคะ ธรรมโปลโน นี่แหละที่แม่ลุกขึ้นมานะพูดธรรมะมาแชร์ประสบการณ์การปฏิบัติ แล้วก็ มาชวนลูกเข้าคอร์สนะคะ เข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกา นะ ในในคอร์สของอาจารย์โกเอนกาทุกคนต้องสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้าไปในอินเทอร์เน็ต นะพิมพ์คำว่า อ่าโก ตารางอบรมของอาจารย์โกเอนกานะคะ พิมพ์เข้าไปแล้วจะเห็นตารางอบรมนะลูกนะ คลิกเข้าไปหา นะหาศูนย์หาตำแหน่งที่เราจะเข้าอบรมแล้วก็มันจะมีวันเวลาให้เราด้วย นะคะช่วงไหนที่ว่างเราคลิกเข้าไปข้างดูข้างในนะคะคลิกเข้าไปในตารางอบรมแต่ละเดือนแต่ละวันมันจะบอกว่ามีที่นั่งว่างอยู่ก็คือขึ้นขึ้นสีเขียวถ้าที่นั่งเต็มแล้วก็เป็นสีแดงอันนั้นก็ไม่ต้องสมัครแล้วนะคะเพราะว่ามันเต็มแล้ว แต่ถ้ามีสีเขียวทั้งหญิงทั้งชายผู้ปฏิบัติหญิงผู้ปฏิบัติชายแสดงว่ายังว่างอยู่ลูกก็คลิกเข้าไปข้างล่างสุดนะคะบอกว่าสมัครอบรมหรือว่าสมัครธรรมบริกร ธรรมบริกรนี่คือศิษย์เก่าแล้วนั่นเองส่วนใหญ่ศิษย์ใหม่ก็ต้องสมัครอบรมก่อนคือสิบวันนะลูกนะ แม่มาลูกมาชวนลูกๆเข้าคอร์ส ที่ศูนย์ของแม่หรือที่สถานปฏิบัติธรรมแม่ไม่ได้จัดคอร์สนะลูกนะ ใช้เป็นที่อยู่ที่กินที่ถ่ายทอดธรรมะที่เผยแผ่ธรรมะออกอากาศตรงนี้ แล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมสำหรับลูกที่อยากจะมาระยะเวลาสั้นนะคะก็มาฝึก กับแม่ได้จะเช้าไปเย็นกลับหรือมานอนกับแม่ได้นะคะก็มีหลายรูปหลายนามมาถึงก็นอนคืนหนึ่งแล้วก็มาฝึกวิชานะคะการนั่งฝึกการหายใจฝึกการเดินเสร็จแล้วก็กลับไปใช้นะคะ ก็นำไปฝึกที่บ้านได้เลยบางรูปบางนามก็อยู่ในกลุ่มนะคะฝึกในกลุ่ม มันก็อยู่ที่วาสนาบารมีเราด้วยนะ ถ้าธรรมะจัดสรรเนี่ยถ้าลูกมาฝึกแล้วลูกก็นำไปปฏิบัติต่อเนื่องเนี่ยลูกได้ผลนะคะ แต่บางรูปบางนามธรรมะยังไม่จัดสรรนะคะ นะยังมีวิบากกรรมนะคะต้องถูกโลกดึงดูดก็จะทำให้หายจากจอไปก็มี นี่แหละ มีลูกบางคนบอกว่าแม่ มีทำไมมีคนออกออกเข้าเข้าอ้อแม่ก็บอกว่ามันเป็นไตรลักษณ์ไง มันเป็นไตรลักษณ์มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คนที่จะเข้าสู่ธรรมะได้ต่อเนื่องต้องผู้ที่ธรรมะจัดสรรต้องผู้ที่ถึงกาลเวลาแล้ว พระพุทธองค์บอกว่าถึงกาลเวลาจะพบครูบาอาจารย์จะพบคำสอนที่ถูกต้อง แล้วก็ถึงกาลเวลาแล้วลูกจะปฏิบัติได้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงธรรมนั่นแหละ มันต้องถึงเวลาแล้วก่อน บางคนมาได้ยินแม่หลายครั้งอยู่ใกล้กันแม้แต่เป็นเพื่อนกันฝึกปฏิบัติมาแต่ก็ไม่ได้เคยฟังนะคะไม่เคยฟังคำสอนไม่เคยฟังคลิป ก็ยังทุกข์อยู่เองเห็นหน้าก็ยังทุกข์คิ้วย่นอยู่เลยก็มีนี่แหละอยู่ทางโลกอยู่เลยยังวิ่งตามโลกอยู่อันนั้นก็ยังไม่ธรรมะยังไม่จัดสรรนะคะในธรรมะยังไม่จัดสรรก็เป็นเรื่องธรรมดาไป แต่ลูกๆที่มาใหม่นี่บางรูปบางนามตั้งอกตั้งใจ แม่ขอชื่นชมนะบางรูปบางนามปฏิบัติมามากมาย นะหนึ่งปีสองปีห้าปีสิบปีก็มีบางรูปบางนามบอกว่ายังไม่ได้คำตอบไม่รู้ปฏิบัติแล้วเราจะไปหาคำตอบได้ยังไง พอมาฟังนะมาฟังคลิปของแม่มาฟังแม่แนะนำว่าปฏิบัติยังไงแล้วก็เราประเมินตนยังไงจะได้คำตอบตรงไหนเนี่ยลูกบอกว่าโอ้แม่ หนูเห็นแล้วหนูได้รับคำตอบด้วยแล้วมันเกิดสภาวะด้วยว่างี้ พอมาฝึกอยู่กับตนเองอาศัยลมหายใจ อาศัยกายและจิตรูปและนาม อาศัยขันธ์ห้าสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่กับตนเอง มันได้รับคำตอบเพราะว่าสภาวะอะไรมันเกิดขึ้นมาพลั่งพลูเลยว่างี้ ปฏิบัติอยู่ที่ผ่านมามันยังไม่เกิดอะไรว่างี้นะมันหาคำตอบไม่เจอ พอมาปฏิบัติตรงนี้ได้คำตอบแม่ก็ชื่นใจนะดีอกดีใจว่านี่แหละคือธรรมะจัดสรรนั่นเอง มันเป็นบุญวาสนาของลูกนะ ผู้ที่จะมีบุญวาสนาต้องมาเจอคำสอนที่ถูกต้องมาเจอครูบาอาจารย์ที่ แนะนำที่ถูกต้อง นะ อย่างนี้ถูกต้องเลย เพราะแม่นี่มีแต่ความปรารถนาให้ลูกได้ฝึก ตามพระธรรมคำสอนนั่นเองเพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้ว นะเราปฏิบัติแล้วแก้สมการแล้วพิสูจน์แล้วนำตัวไปนะตะลุยกับกิเลสแล้วได้รับคำตอบนะคะจิตมันก็เลยอิสระจากทุกข์ พอได้รับคำตอบคือจิตอิสระจากทุกข์มันจะเกิดสติปัญญาญาณ มีวิธีที่จะแนะนำนำเสนอให้ลูกๆที่อยู่ไกลกันอยู่ทั่วโลกได้รู้ได้เรียนนั่นเอง นะตามอเมริกาฝรั่งเศสแคนาดาอังกฤษอะไรนะคะมีผู้ที่ชมแม่อยู่นะหลายรูปหลายนาม ประพฤติปฏิบัติอยู่เลยบางรูปบางนามก็ป่วยอยู่ดีๆนะคะไปฉีดคีโมอยู่ดีๆพอมาฟังแม่แล้วก็หยุดเลย หยุดฉีดคีโมเลยนะคะมารักษาลมหายใจมากินสมุนไพรดื่มอาหารดื่มน้ำที่มันมีประโยชน์ นะคะมาฝึกจิตฝึกใจนะคะออกกำลังกาย นะมันก็เลยทำให้มีชีวิตอยู่จนบัดนี้นะ บางรูปบางนามยังฉีดคีโมอยู่ก็ตายไปแล้วก็มีเขาบอกอย่างนี้นะอันนี้คือลูกธรรมที่มาเล่าให้แม่ฟัง นะไปรักษาโรคมะเร็งด้วยกันไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะศูนย์รักษาโรคมะเร็งใหม่ๆก็ยังยังไม่มากว่าอย่างนี้นะ นานเข้านานเข้าหายไปทีละคนสองคนแต่เขาโชคดี เขาได้มาเห็นคลิปแม่นั่นเอง พอคลิปแม่เด้งขึ้นมาโอ้เป็นแม่ชีสอนลมหายใจพอคลิกเข้าไปก็เลยได้ปฏิบัติตามจนบัดนี้นะคะบางรูปบางนามก็สองปีสามปีแล้วบางรูปบางนามก็หนึ่งปี และลูกบางคนก็มาแค่มาได้เห็นแม่หนึ่งสัปดาห์หนึ่งวันสองวันก็มีนะคะ ทุกวันจะมีบอกว่าแม่หนูเพิ่งเข้ามาครั้งแรกดีใจจังเลย บางรูปบางนามบอกว่าน้ำตาไหลเลยปลื้มปิติว่าได้ยินคำสอนที่มัน ปรารถนามานานแล้วว่างี้นี่แหละเป็นบุญของลูกนั่นเอง ถึงเวลานะคะธรรมะจัดสรร ถึงเวลาแล้วเราจะเจอธรรมะที่แท้จริงคำสอนที่ถูกต้องครูบาอาจารย์ที่นำมาแชร์ประสบการณ์แก้ปัญหาให้เราได้ให้คำตอบเราได้นั่นเอง เป็นแผนที่นะลูกนะพอได้ยินได้ฟังแล้วนะคะพินิจพิเคราะห์โยนิโสมนสิการลูกเห็นแผนที่ลูกได้คำตอบตรงนี้ลงมือปฏิบัติเลยนะคะเป็นภาวนามยปัญญานั่นเองแล้วลูกจะเห็นนะคะเวทนาเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเห็นทุกข์เกิดดับเกิดดับ เมื่อทุกข์เกิดดับเกิดดับมันหมดไปมันก็คือหมดทุกข์มันก็มีหมดนะ ใช้ลมหายใจนี่แหละ โรคภัยไข้เจ็บมันอยู่ดีๆมันก็หายไปนะ นะป่วยเป็นโรคมานานรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันรักษายังไงก็ไม่หาย รักษาโรคนี้กลายเป็นโรคนั้นขึ้นมากินยามากก็เป็นโรคไตโรคตับอีก นะกลายเป็นโรคกระเพาะอีกนั่นแหละ ฉะนั้นการมาอยู่กับลมหายใจนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมตลอดเวลา นะดื่มน้ำสะอาดนะรับประทานผักผลไม้ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส รักษาโรคได้อย่างดีเลยเป็นยาครอบจักรวาลเป็นยา อายุวัฒนะนะคะลมหายใจนี่เอง ลมหายใจเป็นยาอายุวัฒนะลมหายใจคือความว่างทำให้จิตว่างจิตเข้านิพพาน นะลมหายใจทำให้จิตอิสระจิต นะผู้ห่างไกลจากกิเลสจิตเกษมนะคะจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแปด ผู้ที่บรรลุธรรมขณะที่มีชีวิตอยู่นั่นแหละมีประโยชน์ต่อตนเองต่อ คนรอบข้างต่อโลกมากมายเลย นะถ้าใครมาประพฤติปฏิบัติพระพุทธองค์พระพุทธองค์บอกว่าถ้ามีคนบรรลุธรรมสักคนหนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์ชื่นใจ ตั้งแต่โกณฑัญญะนะบรรลุโสดาบันครั้งแรกพระพุทธองค์ประกาศเลย สาวกของท่านมีหนึ่งและพยานนะคะผู้บรรลุธรรมคือโกณฑัญญะเป็นองค์แรกเลยนะคะ ใน ประกาศศาสนามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าผู้ตื่นรู้เบิกบานแล้วผู้ อิสระแล้วผู้สะอาดแล้ว นะ พระธรรมก็คือคำสอนนะคะให้ให้อยู่กับตนเองพระธรรมคำสอนมีมากมาย แปดหมื่นสี่ พระธรรมขันธ์ แต่พระธรรมที่สอนให้อิสระจากทุกข์ก็คือให้อยู่กับตัวเองให้อยู่กับลมหายใจให้อยู่ในสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ พระธรรมตัวนี้นะคะพระธรรมคำสอนนี้ นะถูกต้องถูกตรง นะใครที่ปฏิบัติตามคือมีสติสัมปชัญญะอยู่ในสติปัฏฐานสี่อยู่ในสัมมาสมาธิ อิสระจากทุกข์แน่นอนนี่เอง พระพุทธเจ้าประกาศเลยพระ พระพุทธนะคะพุทธะมีแล้วธรรมะมีแล้วสังฆะพระสงฆ์สาวกองค์แรกคือโกณฑัญญะนะคะโกณฑัญญา โกณฑัญญะผู้ที่เคยเป็นครูบาอาจารย์ของพระพุทธเจ้าเมื่อสมัยเป็นเด็กเป็นกุมารอยู่ นะเป็นเด็กน้อยอยู่จากนั้นก็มาเป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติขณะที่เข้าฝึกหัดขัดเกลานะคะ ในในป่านะคะในป่าธุดงคสิริ นะจากนั้นก็ ในป่า อิสิปตนะมฤคทายวัน จากนั้นก็มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ประพฤติปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมนั่นเองเห็นหรือยัง จากครูบาอาจารย์สมัยเป็นเด็กนักเรียนมาเป็นเพื่อนร่วมสหธรรมิกประพฤติปฏิบัติด้วยกัน จากนั้นก็มาเป็นนะลูกศิษย์ลูกหาบรรลุธรรมเลยเป็นอรหันต์องค์แรก นะคะของศาสนาพุทธมีพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะครบสมบูรณ์พระพุทธองค์เลยประกาศธรรมนั่นเองนะคะประกาศพระรัตนตรัยประกาศพระธรรมคำสอนนะคะของพระพุทธองค์ให้เราได้ฝึกหัดขัดเกลามาจนถึงบัดนี้นะคะฉะนั้นก็ขอให้ทุกรูปทุกนามนะคะจงมั่นใจในอานาปานสติและวิปัสสนา นะให้รู้นะคะตื่นรู้เบิกบานอยู่กับลมหายใจ มีความมั่นใจอยู่ในลมหายใจ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมเสมอนะคะ อยู่กับลมหายใจนั่นเองค่ะ